โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูด้วยนะ วันนี้ก็จะมาแบบลง Windows ใหม่นะคน ก็จะเป็น Windows ตัวนี้นะ นี่ Windows ตัวนี้ windows-x-lite เป็น Windows ที่แบบว่าไว้เล่นเกมเหมือนกันนั่นแหละ อันนี้ทุกคนอาจจะแปลกตาหน่อยนะพอดีเราเปลี่ยนจอ อาจจะใช้จอนี้แบบสักพักก่อนทุกคน เพราะว่าจอนั้นมัน เราเอาไปซ่อม <laughs> ไม่รู้ไปกดปุ่มไหนหรอกแม่งจอเพี้ยนเลย ก็เลยใช้จอเก่าไปก่อน ก็วิธีดาวน์โหลดนะ ให้กดดาวน์โหลดตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา จะเจอคำว่า Windows 10 Pro นะ เราใช้ Windows 10 Pro ก็เลือกอันนี้ไป ดาวน์โหลด แล้วก็เลื่อนมาที่ตรงนี้ เป็นเวอร์ชันใหม่ แล้วก็เลื่อนลงมา นี่หน้าต่างมันก็จะประมาณนี้นี่ อันนี้คือเราลงไปแล้วนะ ทุกคนจะสังเกตว่า วอลเปเปอร์มันจะเป็นแบบใหม่ แล้วก็เมาส์ มันจะเปลี่ยนเมาส์ให้ด้วยนะ เมาส์มันก็จะเปลี่ยนให้ด้วย ก็กดคำว่าดาวน์โหลดลิงก์ นี่มันก็จะขึ้นอย่างนี้ กดดาวน์โหลดไป เนี่ย มันก็จะได้เป็นตัวนี้มา เนี่ยจะได้เป็น ISO มานะทุกคน แต่ถ้าสำหรับใครที่มีแฟลชไดรฟ์ก็ ลงในแฟลชไดรฟ์ได้เลย เดี๋ยวรอมันโหลดสักครู่นึง ขนาดไฟล์ก็ มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น เป็น Windows แบบปรับแต่งนะทุกคน มันไม่ได้ Windows แบบแท้อะไรเหมือน Windows จริงอะ่ะ มันไม่ใช่ Windows แท้อะ มันเป็น Windows แบบปรับแต่งแค่ลบโปรแกรมบางอย่างออกเฉยๆ แต่ส่วนตัวคือเราชอบนะ เราชอบแบบนี้นะ คือแบบมันแปลกตาดีอะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เนี่ย มันจะคล้ายๆเหมือนไอคอนมันจะคล้ายๆเหมือน Windows 11 เลย เห็นปะ เนี่ย อันนี้จะเป็น wallpaper นะ เปลี่ยน wallpaper ได้ เนี่ย เหมือน Windows 11 เลย เราเสร็จยังอะ ก็สำหรับใครที่จะโหลดก็ไปโหลดได้ที่ Discord เรานะ นี่เราก็จะทิ้งชื่อเว็บไว้ให้ นี่ ก็เข้าไปดาวน์โหลดได้ โอเค เมื่อโหลดเสร็จใช่ไหม มันจะอยู่ในดาวน์โหลด เราจะได้เป็นโฟลเดอร์แบบนี้มา กดเข้าไป อ๋อ ลืมทุกคน ลืมบอก เราต้องมีโปรแกรมนี้ด้วย RAR เราต้องโหลดไฟล์ RAR มาก่อน แบบนะ เดี๋ยวเรามาโหลดกัน แล้วก็ กดติดตั้งไฟล์ RAR ไป แล้วก็กดแตกไฟล์อะ จากนั้นเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วเราก็กดที่ไฟล์กระดาษสีขาวๆเนี่ย กดเข้าไป เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ ถ้าเรากดเข้ามามันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ให้เรา copy ไอ้ไฟล์พวกเนี้ย ไปที่แฟลชไดรฟ์สมมติว่าอันนี้เป็นแฟลชไดรฟ์ ดีนะ สมมติว่าตัวนี้เป็นแฟลชไดรฟ์นะ แล้วเราก็เอามาวางใส่ในแฟลชไดรฟ์มันก็จะเป็นโฟลเดอร์แบบนี้ แล้วเราก็รีเครื่อง แล้วก็ลงในหน้า BIOS อะ ทำการลง Windows เลย ก็ประมาณนี้ทุกคน แต่เราจะไม่ลงนะ เพราะว่าเราลงไปแล้ว โอเค อันนี้เราก็กดลบได้เลย วิธีลบก็ กดที่ตรงนี้เลย เดี๋ยวนะ โอเค ก็ประมาณนี้ทุกคน หวังว่าทุกคนน่าจะทำกันเป็นนะ ส่วน ถ้าเราติดตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะได้เป็นไอ้นี่มา เป็นไอ้ตัวนี้มาเนี่ย แล้วก็สามารถลงไอ้นี้ได้ แล้วหาเขาว่าเบราว์เซอร์เนี่ย เบราว์เซอร์มันก็จะมีให้เลย อันนี้เป็นของโคม อันนี้จะเป็นแบบเบราว์เซอร์ธรรมดา ก็ประมาณนี้นะทุกคน ลองไปใช้กันดูครับ เป็นแบบ Windows เล่นเกมอะให้แบบเครื่องมันลื่นขึ้นอะ โอเค ไปละ ขอบคุณครับ